ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับ กะมื้อนี้นะครับกำลังซ่อมลำโพงซ่อมฮอนนะครับ มาเจอปัญหานะครับ นี่ครับ แม่เหล็กเพิ่นเคลื่อนนะครับ เคลื่อนมาหนีบเลยนะครับ สังเกตเบิ่งดีๆสิบ่เหลือช่องเลยนะครับ สิบ่มีช่องให้ว้อยลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันหนีบนะครับ มันมันแม่เหล็กนะครับ นี่ครับว้อยนะครับ ปกติมันสิลงไปอยู่ในนี่นะครับ ลงไปได้นะครับ แต่มันหนีบนะครับ พยายามดึงขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันมีแรงดึงของแม่เหล็กนะครับ มันเลยมาหนีบกันนะครับ เราเฮ็ดอันใดนะครับเราสิมีวิธีการยังไงนะครับ ที่จะแก้ไขนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการงัดนะครับ จุดที่มันเคลื่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวหาไขควงมาอีกอันนึงครับ สาเหตุที่เคลื่อนนี่ก็น่าจะมีการกระแทกนะครับ การกระแทกสะเทือนนะครับทำให้เคลื่อนนะครับนี่ครับ กาวพลุดนะครับ กาวหลุดแล้วก็แรงดึงนะครับของแม่เหล็กนะครับ มันจะดึงเหล็กเข้าไปหนีบนะครับ ก็ทำให้ไว้คอยเสียหายนะครับ เวลาเราสิซ่อมเราก็ซ่อมเปลี่ยนแค่ไว้ก็บ่ได้นะครับ เพราะมันลงไปบ่ได้นะครับ เคสนี้คืองานงอกนะครับ แต่ถ้ามาหาผมก็ยังพอมีวิธีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับกาวมันหลุดครับ นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้เพิ่นหลุดด้านหลังนะครับ บางอันก็หลุดด้านหน้านะครับนี่หลุดด้านหลังนะครับ นี่แกนโยกนะครับ มันติดกับน็อตอยู่ด้านหลังอยู่นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขูดกาวเก่านะออกก่อนนะครับ เศษกาวนะครับ เพราะว่ามันสีขรุขระนะครับเรียมบเรียบครับ มีคัตเตอร์หรือหาอย่างแข็งๆนะครับ มาขูดนะครับ ให้มันออกนะครับ มันก็ขูดบ่ยากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ามัน มันหมดสภาพแล้วนะครับ กาวนะครับ ส่วนลำโพงชนิดอื่นๆก็ถ้ามันหลุดก็เฮ็ดประมาณคือกันนี่แหละครับ วิธีนะครับก็บ่หนีบ่หนีกันนี่นะครับ แม่เหล็กหลุดแม่เหล็กเคลื่อนนะครับ เราสามารถแกะออกมาติดใหม่ได้นะครับ ตั้งศูนย์ใหม่นะครับ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งบ่ได้ซื้อใหม่เราก็หาวิธีนะครับ เพราะว่าซื้อใหม่มันก็แพงนะครับ เราก็ซ่อมเอาแบบนี้แหละครับ นี่นะครับแบบของผมนะครับ ผมก็เอาฟิล์มนะครับ เก็บมาจากทีวีจอแบนนะครับ แผ่นฟิล์มนะครับ คือผมไปวัดช่องมาแล้วนะครับ ระยะห่างมาสิฟิล์มผมนี่สิหนาประมาณสี่แผ่นนะครับ มันสิพอดีนะครับ ผมก็เลยต้องเอามาวัดมาวนใส่นะครับสี่รอบนะครับ ปกติต้องใช้สี่แผ่นนะครับแต่มัน ความมักง่ายของผมเลยครับผมอยากเฮ็ด แผ่นเดียวนะครับแต่ว่าเฮ็ดสี่รอบนะครับ ถ้าอย่างมาตรฐานคือต้องทำสี่แผ่นนะครับ เดี๋ยวไปแล้วก็ไปเบิ้งนะครับว่าเป็นอย่างนะครับต้องทำสี่แผ่นแล้วก็แผ่นเดียวมันจะมี ข้อดีข้อเสียแบบใดนะครับก่อนอื่นก็เอาดินสอมา mark นะครับผมจะ คือวงรอบอยู่ซ้ำนี้นะครับผมสิ mark จุดนี้ออกมาติดทางนอกนะครับ ติดเทปเทปนะครับเทปสายใส่ด้านนอกนะครับนี่ครับผม mark เป็นรอยไว้นะครับ เพื่อมันจังบ่หลงนะครับ วงรอบของเพิ่นใหญ่ซ้ำใดนะครับ จังบ่เสียเวลานะครับ ทำการติดเทปด้านในก่อนนะครับแล้วทีนี้ก็มาวนนะครับ ความหนาของแผ่นฟิล์ม ของ ลำโพงรุ่นนี้นี่คือสี่รอบนะครับผมต้องพันให้ได้สี่รอบนะครับ แน่นที่สุดนะครับ ความหนาสี่ชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแท่งก็ได้คือกันนะครับ ทำเป็นแท่งนะครับ ตอนนี้ผมมักง่ายนะครับเอารอบเอาแผ่นเดียวเลยนะครับพันสี่รอบนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าสิสีง่ายสียากซ้ำใดนะครับ ครับ เมื่อได้แล้วครับเอาลงไป พันให้มันแน่นที่สุดนะครับ ได้ขนาดแล้วทำการติดเทปนะครับเพื่อไม่ให้มัน ไหลออกนะครับ เพื่อให้ขนาดมันคงตัวอยู่สำนี้นะครับ นี่ครับ ระยะนะครับ เอาลงไปใส่ในแกนโยกนะครับให้มันเป็นช่องว่างนะครับ ช่องว่างที่ให้วอยคอยลงได้นะครับ ให้แม่เหล็กมัน หนีบเดียวนะครับให้มันมีระยะนะครับ นี่ครับนี่นะครับ ตัวแม่เหล็กที่หลุดนะครับนี่นะครับ เอาก็ลงไปใส่ในหั่นเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องทากาวก่อนนะครับนี่ครับ จุดที่ผมขูดกาวออกนะครับ กาวที่ใช้กับพระเอกของเราคือกาวนะครับกาว เอ บี เนี่ยนะครับอีพ็อกซี่นะครับ ถ้ามีอย่างดีกว่านี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ผมมีตัวนี้ดีที่สุดนะครับเลยใช้ตัวนี้นะครับ ผสมกันสองหลอดเหมือนเดิมนะครับ ติดแม่เหล็กนะครับอยู่คือกันนะครับ ผมลองติดมาหลายอันแล้วนะครับก็ยังบ่เห็นหลุดจากอันนะครับ นอกจากกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ ให้กาวเท่าๆกันแล้วทำการคนนะครับผสมนะครับ ติดลำโพงก็ใช้กาวอันนี้นะครับ กาวอันนี้ผสมนะครับพอมีไว้แล้วก็พอได้ใช้อยู่นะครับ นี่ครับทำการเทกาวลงไปนะครับ คือผมผสมโบราณนะครับผมเลยปาดเอานะครับถ้าสิเทลงไปยันไปเลอะ ไปติดกับแบบของเราจะดึงออกยากนะครับ ทำการทาเอาก็ได้นะครับเพราะว่า มันมีช่องว่างอยู่นะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ส่วนกาวเหลือหน่อยนึงเขาก็มาทาใส่ตรงแม่เหล็กนะครับ นิดนึงนะครับ ถ้าบ่ทาก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก จากนั้นก็ค่อยๆเอาลงไปตามแบบเฮาเลยครับ บางรุ่นแม่เหล็กมันใหญ่นะครับ ระวังนะครับ แม่เหล็กมันสิดูดลงไปหนีบมือนะครับ เราต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับ ตอนเอาลงนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันสิแน่นนะครับ ผมเฮ็ดแบบแน่นนะครับ ลงไปปกตินะครับ แต่ถ้ารุ่นใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยลงไปปุ๊เลยครับหนีบมือครับเลือดออกนะครับ เพราะว่าแรงดูดแม่เหล็กมันแห้งนะครับ นี่ครับเช็คความเรียบร้อยนะครับเอาลงแล้วครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ กดแห้งๆนะครับ เช็คเบิ่งอย่างรุดอย่างหลวมนะครับ มีอย่างผิดพลาดเบี้ยวอยู่บ่นะครับ ตรงอยู่บ่นะครับ เห็นมันดีแล้วก็กดลงไปสุดๆนะครับ ทีนี้นะครับใช้แรง กดลงไปแห้งๆนะครับนี่ครับ ให้มันอยู่เลยนะครับให้มันติดแห้งๆเลยครับ มั่นใจแล้วนะครับ ระหว่างรอกาวแห้งนะครับเราก็มาเบิ่งพิจารณา แผงระบายความร้อนแม่เหล็กนะครับ เพิ่นจะมีน็อตอยู่ด้านในนะครับคาสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันถอดได้นะครับ มันบ่เกี่ยวกับ ศูนย์แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ตัวฝาหลังเพิ่นระบายความร้อนซื่อๆนะครับ ทำการประกอบรอเลยนะครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับ ลำโพง ที่เป็นโครงเหล็กลำโพงเบสนะครับลำโพงเสียงแหลมนะครับรุดกับซ่อมแบบเดียวนี้นะครับ ถ้าแม่เหล็กรุดแม่เหล็กเคลื่อนนะครับ เรายังเสียดายเราซื้อมาแพงนะครับ ไปซื้อใหม่มันก็หมดเงินหลายนะครับเราก็ซ่อมเอานะครับ มันก็กลับมาใช้ได้คือเก่านะครับ ก็บ่ยากนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ดูตามวิดีโอนี้ก็น่าจะทำเป็นนะครับ จากนั้นก็รอกาวแห้งนะครับ ตัวนี้กาวแห้งแล้วก็ ดึงออกได้นะครับ ดึงเบะเขาออกนะครับ นี่แหละครับ แกะอันนี้ออกดึงออกด้วยมือไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใส่แผ่นเดียวนะครับ มันสิแน่นนะครับ มันดึงออกยากนะครับ ถ้าใส่สี่แผ่นนี่ดึงออกง่ายนะครับ แต่อันนี้ผมมักง่ายนะครับ ใส่แผ่นเดียวแล้วสี่รอบนะครับ มันก็เลยต้องได้ใช้ครีมนะครับ ดึงนะครับมันยากนะครับนี่ครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ อันนี้ผมไปดึงตรงกลางนะครับ ใจร้อนบ่ออกอีกนะครับ บ่ออกนะครับ ดึงตรงกลางนะครับ แน่นครับ แน่นแห้งนะครับ นี่นะครับข้อเสียนะครับใส่แผ่นเดียวนะครับสี่รอบนะครับนี่ครับ ตรงตรงตรงริมมีโพดึงนะครับผมตรงกลางดึงตรงริมนะครับ นี่ครับตรงริมจะออกง่ายนะครับ ดึงตรงริมมันปลายตรงปลายที่ฟิล์มที่ผมพันนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่แผ่นเขาดึงตรงกลางนะครับออกนะครับมันสิออกง่ายนะครับ มันสิลื่นนะครับ ดึงแผ่นกลางออกก่อนนะครับ มันสิค่อยๆมันสิบแน่นแบบนี้นะครับอันนี้คือมันฝืดติดกับเหล็กนะครับ นี่นะครับความมักง่ายเฮ็ดให้มันยากนำหลังนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับก็ใช้ได้คือเก่านะครับ เฮาก็สิเสียแผ่นฟิล์มไปนะครับเพราะมันบิดเบี้ยวแล้วนะครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดแบบดีๆนี่เฮาสิใช้ได้หลายเทื่อนะครับแบบเฮานะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับคือวิธีมันทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ออกได้ง่ายแล้วครับบัดนี้ครับเพราะมัน ออกมาหลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่าแกนโยกเพิ่นมันเป็นตัวที่นะครับตัวนี้ที่โยกนะครับมันเลยมีช่องว่างด้านใต้นะครับมันดึงออกยากจังน้อย นี่ครับ สวยงามนะครับมีช่องแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับทำความสะอาดจักหน่อยนะครับก็สวยงามนะครับ ช่องของเรานี่เท่ากันเป๊ะเลยนะครับศูนย์แม่เหล็กของเรานะครับ บางอันนี่เขาตั้งมาบุรีเนี่ย จุดห่างจุดแคบนะครับอันนี้คือเป๊ะนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับได้ศูนย์นะครับ นี่ครับ เอาไว้มาลงได้นะครับนี่ครับนี่ไว้มันจะลงไปอยู่ในร่องนะครับ ที่เขาพันพันทองแดงมานะครับนี่ครับ ลงได้แล้วนะครับทีนี้นะครับคือเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับเยี่ยมครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปช่างซ่อมแบบบ้านๆนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้แน่นะครับ ถ้าอยากเบิ่งคลิปแบบนี้นะขึ้นในหน้าจอของท่านผู้ชมก็กดติดตามนะครับ มันสิเห็นผมขึ้นไปในหน้าจอนะครับคลิปอื่นๆมานะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ ทุกท่านนะครับ การแก้ไขก็ทำได้อยู่นะครับขอบคุณครับ